สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ช่างต้นอีแตนซิ่ง พามาดูคันนี้ นี่ คันนี้ไอ้เสาแล้วตั้งเสาหลังอะ ตั้งเสาข้างหลัง ฝาข้าง ฝาข้าง รีดมา เอาเหล็ก ส่งรีดครับ แบบนี้เลย ประมาณ ห้าสิบเซนฮะ เหล็กประมาณสามมิลสี่มิลน่ะ เดี๋ยว ใส่ไฟอ่ะเข้าไปเลย อันนี้ไว้เหยียบ เป๊ะ วัดกันนะวัดบนวัดล่าง อ๋อคันนี้ก็ฝาข้างมาแล้วครับนี่ ฝาข้าง นี่ครับ มาแล้วก็ทำการติดตั้งเลยครับ ฝาฝาข้างมาปุ๊บก็เอาเหล็กใส่ หนึ่งท่อนตัวนี้ ทำเสา สองตัว แล้วก็เอาไอ้บานพับมาใส่ครับบานพับที่ใส่สี่ตัวครับ หัวท้ายแล้วก็ช่วงกลางสองตัวครับ อ๋อนี่ฮะไอ้ ฝากระโปรงฝีมือช่างอันครับ นี่ คันนี้ ก็คันนี้ ก็ ก็ทำสีครับเดี๋ยวเอาสีบอลมาพ่นนะ อันนี้สีรองพื้นนะ เดี๋ยวไอ้ช่างแจ่มเอาสีบอลมาพ่น แล้วก็ติดเทปกาวครับ โอ้ตัวนี้เพิ่มอะไรอีกเนาะนี่ ทำแบบใหม่อีกแล้วเนี่ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กระจก แต่งแปดกระจกเงา มองหลังสองอัน ตุ๊กตาข้างละสอง โอ้ เป็นแจ่มทั้งนั้นเลย จริงจังจริงใช่ ก็ทำไอ้พวกนั้นเสร็จก็เอา แผ่นเหล็กมาปูพื้นนะ นี่แหละหนาความหนาเนี่ย ประมาณสามมิล ดูท้ายเลย นี่ถ่ายถ่ายอย่างเท่อะดูอะ <laughs> นี่ทำโชว์แต่งอะ นี่ มีอะไรอะมิติมิติ สามมิติเลย งัด ไม่ตรงก็ต้องงัด
ติดแนวเชื่อมเนาะมันไป
เลาะสิ
ติดตัวนี้
เออเลาะเลย
ข้างหลังไว้ก่อน
ใส่ตัวนี้
ตัวจุดหอย
ข้างหลัง แล้ว เราใหญ่ครับตัวนี้ เรากลาง นี่ใหญ่ๆเลย ให้มันทุกกันเต็มที่เลย แบกจนขี้แตกอ่ะ โอ้ลืมสวัสดีพี่น้องชาวสปปลาวนี่ครับ แล้วก็คุณกะแล้วเอาทางประเทศกัมพูชานี่ครับ ไอ้ฉากแล้วก็ต้องวัดด้วยนะ บนล่าง เป๊ะ <laughs> สามร้อยสิบ
สามเมตรมันบิดเออ
กระบะนะ สามร้อยสิบครึ่ง
เอา แต้ม
สามร้อยสิบครึ่งแล้วก็บวกไอ้ตัวนี้สองตัว มานั่นนะประมาณ สามเมตรห้าสิบเนี่ย ยาวพิเศษเลยคันนี้ ไม้กองแล้วไม้ เนี่ยแท่นจับมือเสือนี่แข็งแรงนะเนี่ย มี ตัวขวางมันจะนู่นก่อน แล้วก็ มีมานี่แล้วก็ยันมานี่แล้วก็มีตัวยันมานี่ตัวหนึ่ง ใส่เสาฝั่งนู้น ฝั่งนี้ได้แล้วครับ ได้แล้วก็แต้มไว้ครับ แต้ม แต้ม ใส่ฉากก่อน ใส่ฉากด้วยแล้วก็วัดด้วย มันจะได้เป๊ะ เนี่ยเร่งไฟประมาณนี้ครับ เร่งไฟเร่ง อะไรวะ แอมเร่งไฟเร่งแอมเร่งความเร็วลวด แต้ม อือ เป๊ะเลย เป๊ะมากเป๊ะเวอร์ ยังยังยังยันไว้ เอาให้มันได้ฝั่งโน้นก่อนเอาให้มันได้แนวยาวเลยนี่ก่อนนี่ ไอแนวนี้เดี๋ยวเช็คทีหลังอีก ทีนี้มีอยู่ห้าคันครับรวมกับ คันนี้ด้วย คันนี้คันโน้น คันนั้นและคันโน้นนี่สี่คันห้าคันกับคันโน้น เนี่ยประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างต้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ